สวัสดีค่ะกรัดนะคะวันนี้เนี่ยก็มาช่วงกลางวันนะคะซึ่งก็จะมีหัวข้อหนึ่งนะคะอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นประจำเลยนะคะในองค์กรที่มีสมาชิกนะคะเขาเรียกว่าทีมงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการพนักงานสิ่งหนึ่งที่กว่าอยากจะมาบอกคลิปนี้นะคะว่าบางครั้งเนี่ยตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยในมุมมองของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเราก็มองว่างานขายเป็นงานที่ยากงานเป็นงานที่ท้าทายเจ้าของต้องโฟกัสลงไปในเรื่องของงานขายงานการตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นถูกไหมคะงานบัญชีภาษีเนี่ยที่คุณเรียนรู้ในแฟนเพจบัญชีง่ายเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะมันมีผลเรื่องของภาษีภาษีที่ต้องจ่ายให้สรรพากรแต่ท้ายที่สุดในจุดนะคะที่เขาเรียกว่าจุดเติบโตพอคุณเริ่มตั้งต้นทำงานกันเองคนสองคนได้เรียบร้อยพอเริ่มจะเริ่มค่อยๆเติบโตเริ่มรับพนักงานเข้ามานะคะหนึ่งคนสองคนสามคนปัจจุบันนะคะในเครือทั้งหมดของขวัญเนี่ยก็มีประมาณเกือบเกือบร้อยคนละสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้เลยว่าเมื่อคนมาอยู่รวมตัวกันนะคะมันจะต้องเกิดเขาเรียกว่าเขามันจะเรียกว่าอาจจะเป็นคอนฟลิกต์ปัญหงปัญหาโน่นนี่โน่นนั่นอ่ะประเด็นที่วันนี้หยิบเรื่องนี้ขยี้ขึ้นมาเนี่ยเพียงแค่อยากจะบอกว่าตัวขวดเองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็ใช้เครื่องมือจากในแฟ้ม เอช อาร์ ใช่ไหมคะแฟ้มตัวคัมภีร์ธุรกิจที่เป็น part ของ เอช อาร์ เนี่ยเข้ามาแก้ไขนะคะแต่มันก็ยังไม่จบเพราะว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกหลายอย่างมากที่มันไปพลุงพลังกับเรื่องของภาษีสิ่งที่เล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยเพียงแค่อยากจะบอกว่าเข้าใจดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะในองค์กรทั่วไปในบริษัทห้างหุ้นส่วนส่วนใหญ่ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเราจะบริหารทีมงานเรายังไงดีเราจะจัดการนะในเรื่องของผลตอบแทนพนักงานอย่างไรดีเราจะต้องเขียนไหมในเรื่องของเราเรียกกันว่านโยบายบริษัทจำเป็นไหมพนักงานทำผิดเอาออกเลยเนี่ยได้ไหมกรรมการจะซื้อประกันมาในรูปแบบไหนได้บ้างโอ้โหหลายอย่างมากนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้แค่อยากจะมาอธิบายแบบนี้ค่ะว่าครูอัดเองนะคะรวบรวมนะคะเขาเรียกกันว่าวิธีการในการบริหารจัดการนะคะงานบุคคลและนะคะเป็นส่วนสำคัญที่ไปผูกกันกับงานภาษีผลตอบแทนกรรมการงานบัญชีพนักงานเบิกนู่นนี่โน่นนั่นได้ไหมส่งไปต่างจังหวัดวันสองวันให้ค่าเบี้ยเลี้ยงให้ได้เท่าไหร่สรรพากรรับได้แค่ไหนเป็นรายได้ของเขาหรือไม่เดี๋ยวจะปลายปีจับฉลากแจกหรืออยู่ครบห้าปีให้ทองบาทหนึ่งเฮ้ยมันต้องจัดการอะไรยังไงในกลุ่มของพนักงานทั้งหมดและที่สำคัญมันจะมีการลงวิเคราะห์กันเลยนะคะว่าธุรกิจแบบนี้สัดส่วนในเรื่องของค่าแรงต้องถือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้หลายอย่างค่ะแฟ้มปัจจุบันนะคะที่ตอนนี้กำลังเราเรียกกันว่ามันจะมีทีมนะคะทีม research ต่างๆนานาปั้นแฟ้มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแฟ้มใหม่ เราเรียกกันว่า เอช อาร์ Solution นะคะ เป็นแฟ้มที่แก้ไขปัญหางาน เอช อาร์ สำหรับ เอส เอ็ม อี เลยนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้เห็นแน่นอนนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ฟังดูแล้วว่าเออใช่ใช่กว่ามันเป็นปัญหาที่พี่ก็เจออยู่เหมือนกันเลยนะคะ ทะเลาะกันต้องเซ็นใบ warning ไหม ทำผิดเซ็นใบ warning ไหม พนักงานทำผิดต้องจัดการยังไง เป็นพนักงานฝั่งแคชเชียร์จะต้องมีการวางเงินประกันยังไง มีคนเซ็นค้ำยังไง แล้วถ้าเขาหนีหายไปพร้อมเงินเราต้องจัดการยังไง โอ้หลายอย่างนะคะ ในแฟ้มคู่มือตอนนี้กำลังประกอบร่างขึ้นมาอยู่นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีการประชาสัมพันธ์ออกไปหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่าย พร้อมกับสารบัญที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะในการทำแฟ้มนะคะ ในช่วงแรกจำเป็นจริงๆนะคะ ที่อาจจะต้องมีการขออนุญาตเปิดเป็น pre-order ถามว่า pre-order เนี่ยมันดีอย่างไร หลายท่านที่จองมาในช่วงของ pre-order นะคะ คุณจะได้รับราคาส่วนลดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง เหตุผลที่ลดครึ่งหนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะต้องรอประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ สิ่งหนึ่งที่ ที่เขาเรียกว่าที่เป็นการเปิด pre-order เนี่ยนะคะ เหตุผลง่ายๆของขวัญก็คือว่าเราจะต้องอยากได้ปริมาณ อันนึงเพื่อไปสั่งแฟ้ม สั่งแฟ้มสีขาวอะค่ะ สั่งหน้าปกมาเป็นต้นแบบก่อน เพราะไม่รู้ว่าต้องสั่งกี่สิบเล่มหรือกี่ร้อยเล่ม การเปิด pre-order ก็คือเป็นกำลังใจให้ว่าโอเค อันนี้แหละลูกค้าต้องการแล้ว ลูกค้ารอแป๊บนึงนะ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์ พอถึงเวลากำหนดส่งเราส่งแฟ้มไปให้ อย่าลืมนะคะ แฟ้มนะคะ มันจะไปพร้อมวิดีโอนะคะ ซึ่งรอบนี้เจาะลงลึกเฉพาะงาน เอช อาร์ อย่างเดียว คุณรู้อะไรไหมคะว่า เขาเรียกกันว่า วิชาคนเนี่ยเป็นวิชาที่ท้าทายมาก ยิ่งปัจจุบันองค์กรที่มีพนักงานรวมกันหลายๆบริษัทเนี่ยเกือบร้อยคนเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายจริงๆ Organization Chart จำเป็นต้องทำ Job Description จำเป็นต้องทำนะคะ นโยบายบริษัทจำเป็นต้องทำหลายอย่าง และนี่เป็นต้นแบบ สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณรู้ว่าอะไรก็ตามที่ส่งถึงมือคุณเป็นสิ่งที่ว่าใช้เองเสมอ แล้วเราก็ต้องคัดมาแล้วว่าเราใช้แล้วมัน work นะคะ เราถึงจัดทำเป็นแฟ้มแล้วก็เอาไปให้ ดังนั้นแฟ้มตัวใหม่นะคะ จะเป็นงานบุคคลเป็นหลักเลยนะคะ แล้วผูกผสมกับงานบัญชีงานภาษี ช่วงบ่ายหรือเย็นวันนี้จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ และรวมถึงมีสารบัญให้คุณเห็น คุณลองดูก่อนว่าถ้าคุณตรงใจ คุณอยากให้คุณลองเขาเรียกว่าจองมาในราคาพิเศษนะคะ ราคาตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่จองครึ่งราคาค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รู้สึกว่าทางเซลล์เนี่ยจะเปิดจองให้ แปดพัน กว่าบาทเองนะคะ ราคา แปดพัน กว่าบาท คุณจะได้คำตอบทั้งหมดไปเลยในเรื่องของงาน เอช อาร์ แต่ว่าในขณะนี้นะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เต็ม วาง ห้าพัน เพื่อจองว่าโอเค พี่เป็นหนึ่งคนแล้วจะรอนะคะ วาง ห้าพัน แล้วเดี๋ยว สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์เราส่งแฟ้มไปให้ เร็วสุดที่เราเคยทำและรับปากกันก็คือภายใน สาม สัปดาห์ เพราะมันต้องมีการกระบวนการถ่ายวิดีโอตัดต่อเข้าไปใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องงานบุคคล เรื่องวิชาคนเป็นสิ่งที่เราต้องรีบแก้ไข ยิ่งตอนธุรกิจเติบโตนะคะ หรือเป็นการลดขนาดธุรกิจงานบุคคลเพื่อลดการฟ้องร้องกันระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทราบเหมือนกัน เพราะ ราคาการป้องกันเนี่ยยังไงก็ตามถูกกว่าราคาในการแก้ไขเสมอ วันนี้บ่ายวันนี้นะคะ มาประชาสัมพันธ์ว่า มีแฟ้มเกี่ยวกับงาน เอช อาร์ ออกมาใหม่ ท่านไหนที่เคยแฟ้มมีแฟ้มเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามไปแล้วนะคะ แต่ละส่วนเนี่ยมีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าเหมือนกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใน Product ใหม่ Service ใหม่ ที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถที่จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำให้ เอส เอ็ม อี เดินธุรกิจอย่างราบรื่นที่สุด และงานบุคคลเป็นงานที่บอกเลยค่ะว่าท้าทายจริงๆนะคะ โอ้โห กับการบริหารจัดการเรื่องของคน เพราะมันมีเรื่องของอารมณ์ ถูกไหมคะ รายละเอียดเยอะมากเลยในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับ Human Resource นั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้ขวัญมั่นใจออกมาจัดทำเรื่องของงาน แฟ้ม เอช อาร์ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเดินมาในสายงานบัญชีภาษี อยากจะเล่าสั้นๆให้ฟัง <coughs> background คุณแม่หม่าม้านะคะ หลายท่านอาจจะเคยเห็นคุณแม่ขวัญเนี่ยนะคะ เป็น เอช อาร์ ทำงานบุคคลมาก่อนค่ะ ตลอดชีวิตก่อนเกษียณของคุณแม่เนี่ย อยู่ในสายงานบุคคลทั้ง เอช อาร์ เอ็ม นะคะ ในส่วนของ Management ทั้งหมด และ เอช อาร์ ดี ในส่วนของ Development คือ Training ทั้งหมด ตำแหน่งสูงสุดของมาม่าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น Regional นะคะ Regional ก็คือดูแลในภาคส่วนประเทศไทยนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศรอบๆ อยู่ในกลุ่มของงานโรงแรม อ่า ดังนั้นเดี๋ยวนะคะ คุณจะได้รับนะคะ เขาเรียกว่าต้นแบบงานเอกสารต่างๆ วิธีการในการ สาม อาร์ เลยค่ะ Recruit คนเข้ามาต้อง Recruit ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้มีคุณแม่เข้ามามีการอธิบายด้วย Retain ค่ะนะคะ ในการรักษาเขาทำยังไง Retire ค่ะ ตอนเขาจะจากไปวัยเกษียณ หรือเขาอยากจะลาออก ตอนลาออกต้องส่งมอบงานกันยังไง ซึ่งอันนี้แฟ้มเดิมมีแล้ว วันนี้จะมีการขยายและลงตัวอย่างให้ด้วยหลายอย่าง อย่างที่บอกไปว่าพอเรามีคุณแม่ที่เป็นงานบุคคลเนี่ย เป็น backup และเป็นถึง Regional เอช อาร์ อย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำให้มั่นใจเลยว่า อ่ะ วันนี้แหละประกอบแฟ้มขึ้นมาจากประสบการณ์ของมาม่าและก็ทีมของมาม่าและรวมถึงเอางาน เอช อาร์ มาผนวกกับงานบัญชีภาษี วันนี้จะออกมาเป็นแฟ้ม เอช อาร์ ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่เป็นต้นแบบ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นทั้งหมดและงานวิดีโอทั้งหมด และเราหลังจากนั้น สอง สัปดาห์เราปั๊มเอกสารและวิดีโอนำส่งให้ท่านภายใน สาม สัปดาห์นั่นเอง บ่ายวันนี้ช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นสารบัญอย่างแน่นอน ถ้าไหนสนใจนะคะ ฝาก inbox เข้าไปในแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายว่าเออพี่สนใจเดี๋ยวรอรายละเอียดนะ เดี๋ยวรอส่งสารบัญให้นะคะ